สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 9 สิงหา 68 จ้า เอา 9 ดี 10 ดีจ้ะพี่น้องคะ เอาวิวสวยๆ ภาพดอกไม้มาฝากมาต้อนคือดอกคูณเนาะพี่น้อง แปลกบ่จ้า ดอกคูณนี่ปกติสิออกดอกช่วงเมษาหรือสงกรานต์ ออกแล้วก็โรยไป แต่ว่าเบิ่งแน่ค่ะ เข้าสิงหาแล้วดอกคูณก็ออกดอก มันแปลกบ่พี่น้อง ทางใดเป็นคือกันบ่จ้า มันก็เป็นแปลกๆ เด้ค่ะ หลายๆ อย่างหลายๆ แนว บ่ว่าจะเป็นอากาศร้อนผิดปกติ ปกติฝนมันสิตก มันบ่ตกค่ะ อากาศรู้สึกว่าแปรปรวน เป็นจั่งใดแน่เนาะ ขนาดทางยุโรปเพิ่นก็ว่าเด้จ้ะ ฮ้อนโพดโพบักโมบักเขียด ฮ้อนคักคักว่าซั่นว่า ว่าซั่นว่า อากาศบ่คือแต่ก่อน เปลี่ยนไปหลายแนวหลายอย่าง เอาเด้อพี่น้อง ดูแลสุขภาพร่างกาย อิหยังก็เซฟเจ้าของไว้ก่อนเด้อค่ะ คู่มื้อนี้โลกมันเปลี่ยนไปพี่น้องจ๋า จักสิเกิดอิหยังแน่ก็เตรียมความรับมือให้พร้อมก็แล้วกัน สาวบ้านนาคิดว่าผิดปกติอยู่เด้จ้ะ หลายๆ แนวหลายๆ อย่างมันก็มีมาให้เห็นเนาะ สิ่งบ่เคยเกิดก็เกิด จั่งซี้แหมจ้ะ เกิดมา 45 46 ปีก็เพิ่งได้เห็นหลายแนวหลายอย่าง แปลกๆ พี่น้องเนาะค่ะ คือดอกคูณเนี่ยจ้ะ มันผิดปกติบ่คันซั้น ปกติแล้วสงกรานต์นี่ดอกคูณสิออกเหลียงเต็มต้น อย่างมากก็พฤษภาก็สิโลนเบิด อันนี้สิงหาพี่น้อง ดอกคูณออกดอก เอ้า ค่ะ ก็เว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะ คลิปนี้เนาะค่ะ สาวบ้านนาเอาแนวทางเนาะค่ะ ทางหลวงพี่มีเส้นมาเว้ามาฝากมาต้อน เป็นแนวทางเด้อค่ะ เป็นตัวเลขบอกบุญ งวดหว่างหั้นก็หลุดพี่น้อง แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นก็เดินดี เข้ามาหลายงวดติด มีงวดเมื่อกี้นี่ค่ะ หลุดบ่เห็นส้นเลยพี่น้องค่ะ จ้ะ ก็หยิบยกมาเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ทางหลวงพี่เพิ่นก็ส่งมาให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ เพิ่นก็ยากหลายแนวหลายอย่างค่ะ จิตของสงฆ์เนาะค่ะ แล้วก็เทิงปั้นองค์ปู่พญานาคนำ กะบอกบุญต่อจ้า ผู้ใดอยากร่วมบุญเนาะ ทางหลวงพี่เนาะค่ะ ก็ตามได้เบอร์โทรเลยเด้อค่ะ ร่วมบุญได้ค่ะ สร้างองค์ปู่องค์ย่ากะบ่ทันได้แล้วพี่น้องจ้า กะยังขาดทุนทรัพย์อยู่ สาวบ้านนาก็เลยนำตัวเลขมาเป็นกระบอกเสียงเนาะค่ะ บอกบุญค่ะ บอกร่วมด้วยช่วยกันบาท 2 บาทได้เบิดพี่น้องจ้ะ บ่ต้องเฮ็ดหลายดอก เฮ็ดมื้อละบาท 2 บาท 9 บาท 10 บาทก็ได้คือกัน สะสมแต้มบุญไปเรื่อยๆ จ้ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจก่อนสินำไปลงทุนเด้อค่ะ สาวบ้านนาก็เลยเอาตัวเลขเนาะค่ะ ที่ทางหลวงพี่เพิ่นส่งมาให้ มาเว้ามาฝากมาต้อน เอา ก่อนสิเบิ่งงวดใหม่ สิให้เบิ่งสถิติงวดเก่าก่อนค่ะ ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะ สำหรับผู้พลาด เอาไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆ กันจ้า นี่เป็นสถิติงวดเก่าพี่น้อง หลุดจ้ะ หลุดคักหลุดแน่เลย กะเสียดายอยู่ค่ะ แต่ว่าปกติแล้วเลขวิ่งเพิ่นบ่หลุดปานนี้เด้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้มาตัวเดียวเนาะ งวดก่อนพุ้นเข้าที่ 4 ออก 24 เลขวิ่งจ้ะ แล้วก็งวดก่อนๆ พุ้นก็เข้าค่ะ เลขวิ่งเดินดีค่ะ ทุกงวด เพิ่งมาหลุดงวดนี้แหละจ้ะ เลขวิ่งเพิ่น แล้วก็เลขจับคู่เพิ่นก็พลาด กะย้ำเด้อค่ะ เป็นแนวทางเนาะ สำหรับตัวเลขของหลวงพี่มีเซนส์เนาะจ้ะ กะถือว่าเลขเพิ่นบ่หลายหาง เพิ่นจะให้มาประมาณนี้ค่ะ อันนี้งวดเก่าจ้ะ ผู้ใดอยากร่วมบุญก็ 065 028 2494 อันนี้เป็นเบอร์โทรทางหลวงพี่โดยตรงค่ะ อันนี้ส่งมาแบบนี้เลยจ้า มื้อนี้เพิ่งมาสดๆ ร้อนๆ จ้ะ เลขงวดวันที่ 16 สิงหา 68 จ้ะ 946 946 กับ 83 เท่านั้นจ้ะ ข้างบนนี่ชอบเลข 4 เด้อ วิ่งนี่ชอบเลข 8 จ้ะ ได้ถามมา เพิ่นว่าฝันหยังบ่ เพิ่นบ่ฝันหยังเด้อค่ะ ยังบ่ฝันหยังจ้ะ ถ้าฝันหยังแล้วสาวบ้านนาสิฟ้าวหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อนให้ FC เพื่อเป็นแนวทางเนาะจ้ะ เอา เดี๋ยวสิให้เขียนใส่กระดาษแล้วก็เปรียบเทียบงวดเก่าให้เบิ่งพร้อมจ้ะ เอาเด้อ 16 สิงหา 68 จ้ะ หลวงพี่มีเซนส์จ้ะ สามตัวบน 946 946 เพิ่นบ่ได้ตัดให้ สาวบ้านนาก็บ่ได้ตัด หรือจะตัดพี่น้อง ตัดก็สิ 9449 4664 9669 เอา เดี๋ยวสิตัดให้จ้ะ ค่ะ สาวบ้านนาเขียนให้พร้อมตัดให้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่น ทางหลวงพี่เพิ่นบ่ได้ตัดให้ คือมัดใส่นี่แหละค่ะ ให้วนเอา แต่ว่าสาวบ้านนาจะตัดแยกให้พร้อมก็คือ บนนี่ 946 วิ่ง 4 เด้อพี่น้อง 94 49 46 64 และ 9669 เลขจะมีประมาณนี้ สำหรับล่าง 83 มักไปที่ 8 ตัวเดียวโคโล สายวิ่งสายรูดจัดจ้ะ แนวทางเด้อค่ะ FC แฟนช่องจ้ะ สนใจอยากทำบุญกับ 065 028 2494 ตามนี้จ้ะ เอา เดี๋ยวสิเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งพร้อม เพราะว่างวดเก่าหลุดค่ะ แต่ก็หยิบยกมาเป็นแค่แนวทางเนาะ เพราะว่าเลขน้อยหางค่ะ ทางหลวงพี่มีเซนส์นี่ก็ FC แฟนช่องก็ได้นำเพิ่นหลายงวดติดอยู่เด้อค่ะ ก็ยังมี FC อยู่ค่ะ FC เพิ่นก็ถามมาหลายอยู่ พิจารณาจอบเบิ่งค่ะ งวดหว่างหั้นก็หลุด แต่ว่างวดก่อนหน้านั้นก็คือเข้าไปที่เลขวิ่งเนาะค่ะ จ้ะ นี่ ก็เอาหลังจากนั้นก็เข้ามาเรื่อยๆ เด้อค่ะ เลขวิ่ง มีงวดนี้แหละจ้ะ หลุด เอาพี่น้องค่ะ พิจารณาจอบซ้อมจ้ะ มักจัดขัดผ่านค่ะ ให้แคปหน้าจอเอาพี่น้อง แคปหน้าจอไปเปรียบเทียบหลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนักเบิ่งเด้อว่าเป็นตานำไปลงทุนบ่ค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอสาวบ้านนาก็ยังย้ำเหมือนเดิม แนวทางมีเข้ามีหลุดจ้ะ รอเบิ่งค่ะว่าหลวงพี่เพิ่นจะฝันหยังบ่ เดี๋ยวสาวบ้านนาสิทักทายไป ถ้าฝันหยังเดี๋ยวสิหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อนเป็นแนวทางคือเก่าเนาะค่ะ ก็ถือว่าเลขน้อยหางค่ะ ก็บ่หลายหาง ซื้อบนล่างไว้เลยเด้อพี่น้อง จั่ง 4664 8338 จั่งซี้ ซื้อบนล่างไว้เลยจ้ะ เพราะว่าอีหยังก็บ่แน่นอนจ้ะ โอ้ 94 นี่งามเด้พี่น้อง ก็ลองเบิ่งค่ะ ขอให้มีบุญสัมพันธ์ค่ะ ขอให้ได้มีบุญสัมพันธ์ได้สร้างได้แปลงองค์ปู่พญานาคให้เสร็จให้แล้ว ถึงองค์ปู่องค์ย่าเนาะค่ะ เพราะว่าทางหลวงพี่เพิ่นก็ปั้นเนาะค่ะ องค์ปู่พญานาค ปู่ศรีสุโธเนาะค่ะ ยังบ่แล้วพี่น้อง ติดเกล็ดอยู่ ยังบ่แล้วค่ะ แต่ก็ขาดทุนทรัพย์เด้อค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันจ้า เอา ผู้ใดเห็นคลิปนี้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ค่ะ